หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
หนึ่งสองสามปิ้ง ฮ่าทุกคน ชุดว่ายน้ำเรามาแล้วงั้นเราไปเล่นน้ำกันเลยครับไป ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองเราต้องลงชั้นหนึ่งก่อนลงบันไดค่อยๆเดินค่อยๆเดินที่สระว่ายน้ำกับที่ทะเลเด็กๆเลือกอันไหนครับ ทะเลก่อนทะเล ใช่ไปไปดูทะเลกันแต่ว่าเราไม่มีชูชีพนะเราเอาเรามีห่วงยางไหมที่เนี่ย
พ่อตรงนี้มันตื้นๆนี่นี่ไง
เรามีห่วงยางไหม เอ้า เขาแถมห่วงยางให้เราเล่นด้วยงั้นอุ้มห่วงยางมายกห่วงยางมา เอาไปเล่นที่ทะเลเลย มันตื้นเหรอน้องไบร์ทคิดว่าทะเลตื้นใช่ไหมนู่นครับทุกคนน้องไบร์ทบอกว่าทะเลตื้นไปวิ่งไปเลยครับ ทะเลตื้นครับทะเลตื้นอุ้ยทุกคน พ่อแบงค์เห็นปูตัวใหญ่มาก ระวังปูนะ ปูหนีบหรือเปล่า อุ้ยทุกคนน้ำทะเลใสแจ๋วแหววเลยอ่ะ เนี่ยดูสิ ปูอยู่ตรงนั้นน้ำทะเลใสมากดูดิ น้ำทะเลใสแจ๋วแหววเลยอ่ะ นั่งเลยครับนั่งเลย เย้ <laughs> เฮ้ย ที่นี่ก็ดีนะ เราได้มาริมทะเลเป็นแบบชายหาดก็ได้หรือจะเป็นแบบพูลวิลล่าแบบ over water ก็ได้เราเลือกเอาเลย ตรงนี้นะครับคลื่นไม่แรงครับเพราะเขามีสันกั้นอยู่ตรงนี้ ทำให้คลื่นไม่แรงครับ โอ้ เราสามารถเอาทรายขึ้นมาอุ้ยทรายเขาเป็นสีขาวมากเลยเนาะ ดูสิทุกคนถ้าเราไปดูตรงสันกันไหม เด็กๆถ้าใครอยากเจอปูอ่ะให้ตามพ่อมา ไปไปกับพ่อแป๊บเดียวอุ้ยปลาปลาไปมีปลาด้วยนี่สองตัวอยู่นี่น้ำทะเลใสๆแบบนี้ก็เลยมีปลา เด็กๆเด็กๆต้องตามพ่อไปดูปูกันแป๊บหนึ่งนะพ่อจะรีวิวปูนี่ปลาปลาก็มา ดูสิว่าน้ำลึกหรือเปล่าน้ำลึกไหม ไม่ลึกน้ำตื้นๆใช่น้ำเท่ากางเกงเลยโอ้โหอุ้ยอุ้ยน้ำลึกเหรออุ้ยน้ำเริ่มลึก <laughs> น้ำถึงคอโอ้โหโอ้โหทุกคนตรงนี้น้ำตื้นเดินมาหน่อยน้ำตื้นโอเคครับทุกคนเดี๋ยวพ่อแบงค์จะพาไปดูปูตรงนี้มีปูเยอะมากแล้วก็มีปลาทะเลเอ๊ะไบร์ทและที่นี่นะครับถ้าเราเล่นน้ำอยู่อ่ะเราสามารถเจอปลาฉลามได้ด้วยนะ จริงๆไบร์ทเชื่อไหม ไบร์ทเชื่อไหมเพราะเราเจอจริงๆทุกคนพ่อแบงค์พูดเรื่องจริงไม่โกหกเลยมีปลาฉลาม นี่ไงไบร์ท เจอแล้วครับทุกคนพ่อเจอปลาฉลามแล้วไบร์ทเขามาที่ตื้นสองตัวเลยไบร์ทมาดูนี่ไบร์ทมา เจอใกล้ชิดมากไบร์ทไบร์ทดูเห็นไหม เห็นแล้วเขามาโชว์ตัวใกล้ชิดพวกเรามากไปนั่นแล้วไปนั่นแล้ว ดูสิทุกคน เห็นนี่นี่มานี่อีกตัวหนึ่งอันนี้ baby shark ตัวเล็ก งูมาสองตัวเลย เขามาหาใบใกล้มากใบจับมาใบจับมาใบไปจับมาไม่ใช่ นี่ทุกคนปลาฉลามแบบเนี้ยถ้าเป็นตัวใหญ่ตัวโตอ่ะสายพันธุ์บางสายพันธุ์อ่ะดุร้ายด้วยนะห้ามเข้าใกล้แต่ที่เราเห็นที่ทะเลมัลดีฟเนี่ยจะเป็นตัวเล็กและจะเป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่าปลาฉลาม nurse หรือปลาฉลามพยาบาลเขาจะไม่ทำร้ายผู้คนเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อแบงค์อ่ะเคยไปถ่ายคลิปตอนที่เขาจับปลาฉลามด้วยที่เป็นเป็นเชือกอ่ะเชือกติดปลาฉลามอ่ะแล้วก็ให้ปลาฉลามให้อาหารปลาฉลามด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันไหม ไปกันเลยครับ โอเคครับทุกคนและตอนนี้เขาให้อาหารปลาฉลามกันแล้วเดี๋ยวไปดูกันเร็วไป ตรงนี้ตรงนี้ โหมีคนมาดูกันเยอะเลย โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ตัวใหญ่มากครับทุกคนทั้งปลากระเบนทั้งปลาฉลาม เขาจะให้อาหารที่นี่นะครับเป็นประจำเวลาหนึ่งทุ่ม ดูสิและฉลามเขาจะรู้เวลานะถ้าเกิดหนึ่งทุ่มแล้วเขาก็จะมารอมารอทาน ตอนนี้พี่เขากำลังโยนเศษปลานะครับเป็นปลาเป็นปลาสดๆเลยนั่นไงโยนไปแล้ว อร่อยมากปลาฉลามน่าจะอร่อยมากมากินทุกวันจนติดเป็นนิสัยแล้วทุกคน ปลากระเบนก็มาแย่งกันกินเลยแต่เขาไม่กัดกันนะแล้วพ่อแบงค์เห็น
โอ้ยตัวนั้นติดเชือกเหรอ
ใช่พ่อแบงค์เห็นปลาตัวนั้นติดเชือกอยู่
ตัวนั้นติดเชือก
ปลาตัวนั้นเกิดอุบัติเหตุครับมีเชือกรัดรัดตัวเขาอยู่ อุ้ย
บิงไบตอนนี้พี่เขากำลังจะช่วยปลาตัวนั้นน่ะ ปลาตัวนั้นเขาติดเชือกไง
ใช่
ใช่ เชือกเชือกพันปลาอยู่นู่นนู่นเขาช่วยแล้วพี่เขาเอาเขาเอาตะขอนะครับเกี่ยวไปที่ปลาฉลามตัวนั้น
ปลาฉลามน้อย
ปลาฉลามน้อยติดเชือกครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย 勾上来啦！
ขึ้นแล้ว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 อุ้ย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 ปลาฉลามโอ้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 ยแรงมากแรงมาก อุ้ยหลุดแล้วโอ้ thank you โอ้เก่งมากเก่งมาก เขาดิ้นแรงไหมบิงเมื่อกี้ โอ้โหดิ้นแรงมาก ดูสิตัวนั้นตัวใหญ่มาก
哎，显得一个
ปลากระเบนเขาชอบขึ้น
上来了，上来啦！
เขากินตรงรูข้างบนเวลาขึ้นน่ะเพื่อที่จะไม่ให้ไหลเข้ารู
下面那个，下边那个，
จริง เขา
是这个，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 这个好像小一点，
กินตรงรูข้างบน เห็นเห็นน้ำเข้ารูนะนั่นแหละเขาดูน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 ะ
那个就是那个，嗯
จะเข้าแล้ว
吓得他可能
ไม่เข้าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
嗯，他受受伤，嗯
นั่นนั่นจะเข้าแล้ว จริงๆดูดูดูเข้าไปแล้ว
嗯，
เข้าไปแล้ว
他就勾上以后，让它摆摆摆从尾巴这儿，
ปากมันอยู่ตรงนั้น ปากมันมีทั้งสองด้าน
对，头是上不去的。
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำไปดูปูกันต่อครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีอะไรอุ้ยทุกคนปูเยอะมากตรงเนี้ยและที่นี่นะครับปูตัวใหญ่มากเดี๋ยวพ่อซูมให้ดูพ่อซูมให้ดูนั่นไงปูเยอะมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว บิงบิงเอ้า โอ้ย นี่มันของปลอมของจริงของปลอมอ่ะเด็กๆอย่าไปจับ ไหนพ่อดูสิ ของจริงของปลอมอุ้ยเหมือนของจริง อุ้ยมันดิ้นเหรอ
บิงหายไปไหนแล้วอ่ะ อุ้ย อุ้ยปลานีโม่ปลานีโม่ของปลอม แต่ที่พ่อพูดถึงปลาฉลามอะมันคือของจริงเมื่อกี้ ปลาฉลามมาจริงๆเมื่อกี้ว่าอยู่ตรงนี้เลยไหน <laughs> อันนี้ของปลอมอีกแล้ว อันนี้ฉลามปลอม นี่นี่เดี๋ยวพ่อพาไปดูปูใกล้ๆไป ตามพ่อแบงค์มา โอ้ทุกคนพ่อแบงค์ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับเรามองเห็นปูแบบใกล้ชิดเลย เห็นชัดมากเลยครับแต่ข้างบนนี้มันลื่นนะเด็กๆต้องเดินระวังระวัง โอ้ปูเขาแอบไปแล้วเราจะเข้ามาที่สันเขื่อนนะครับตรงนี้มีสันเขื่อนแล้วก็มีสัตว์ปูเยอะมาก เราจะข้ามมานู่นไงตรงนู้นก็มีตัวหนึ่ง โอ้โหปูเยอะจริงๆครับบิงเราขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วเราเจอปูไหม ไหน โอ้ทุกคนโอ้โหข้างบนนี้ขึ้นลมแรงแล้วก็มีปูเยอะมากนั่นไงนั่นไงปูหลายตัวเลย โอ้ แม่กิฟ เฮ้ยแล้วตรงนี้เขาเป็นเหมือนประตูเปิดให้สัตว์ทะเลเข้ามาใช่ไหม ใช่แล้วเราก็เจอปูเยอะซะด้วย ถ้าเรายืนตรงนี้เราอาจจะเห็นปลาฉลามนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับปลาฉลาม เราอยากดูปลาฉลามอุ้ยตรงนี้ก็มีปู เดี๋ยวพ่อจะจับปูให้ดู จับได้ไหม ปูเขาเดินอยู่กันเต็มเลยอ่ะ โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะไปหาดทรายกันต่อนะไปมาทางนี้ครับมาทางนี้โอเคน้องไบร์ทมาขี่หลัง โอเค ก่อนแน่นๆนะ พ่อปล่อยหนูโดดลงไปเลยนะ หนึ่ง สอง เอาขาลงขาลงหนึ่งสองสามอุ้ย อ่ะเอาไป แล้วเดี๋ยวเราไปหาปลาฉลามกันต่อภารกิจวันนี้ครับเราจะตามหาปลาฉลามที่อยู่ในแอ่งกระทะนี้ ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนแอ่งกระทะที่ไม่มีคลื่นแรงแต่มีปลาฉลามแน่นอนตามไปดูครับ
โอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ใน
เด็กๆเห็นปลากันบ้างไหม เด็กๆเห็นปลาไหม นี่ไง เห็นยังเห็นยังนี่ตรงนิ้วพ่อ เห็นยัง เห็นยังมีกี่ตัว นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ ใช่ ใช่ตรงนั้นแหละ
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock.
ไปไปแล้วตรงนั้นมีปลาดาวด้วยนะปลาดาวสีสวยมาก เราไปจับปลาดาวแล้วเราก็ไปเล่นสระน้ำกัน เราได้เวลาไปเล่นสระน้ำแล้วไงจับปลาดาวไปใส่อ่างน้ำกันไหมเด็กๆต้องเอาปลาดาวไปด้วยนะ ปลาเร็วทุกคน ได้เวลาไปลงสระน้ำแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ หรือว่าเด็กๆจะขึ้นเลย ไปขึ้นเลยก็ได้ งั้นก็ไปสระน้ำไงก็เด็กๆไม่เห็นไปเลยพ่อนึกว่าเด็กๆอยากขึ้น ใช่ใช่ปลาตัวใส เด็กๆจับมาจับปลาตัวใสมาโอ้โหโอ้โหโอ้โหจับได้ไหมนั่นนั่นนั่นบิงบิงปลาดาวอยู่ข้างหลัง จับค่อยๆค่อยๆบิงบิงค่อยๆอุ้ย เออเออเอออุ้มทรายขึ้นมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอขอดูหน่อยอุ้ยทุกคนปลาดาวสีม่วง อุ้ย อุ้ยลองแตะสิไปลองแตะสิ อุ้ยตัวเขาแข็งอ่ะ
บิงระวังนะ
บิงบิงเอาไปลงสระน้ำดีกว่า เอาไปลงสระน้ำไป เอาทรายไว้เอาทรายไว้ไปไปลงสระน้ำกันเอาไหนเอาไหนนี่อันนี้ที่เด็กๆทำเองเหรอ โอ้ทุกคนนี่
หาเอง
เด็กๆทำคล้ายๆปราสาททรายแล้วก็เอาเอาปะการังมาตกแต่งเหรอได้เวลาลงสระน้ำครับที่บ้านเราจะมีสระน้ำด้วยนะ ไปโดดเลย อ๋อตรงนี้เอาไว้ล้างเท้าหนูต้องยืนข้างบนก่อนถึงจะล้างได้ บิงล้างปลาดาวด้วยปลาดาวไปล้างโอเค ปลาดาวลงเลยโอ้ตัวใสมากวางไว้ก่อน โอเค ลงน้ำกันอุ้ยบิงบายเขามีห่วงยางให้ด้วย โอ้ขึ้นห่วงยางเลยครับนี่คือบ้านของเรานะครับมีสระว่ายน้ำอยู่หน้า
อันนี้คือ
หน้าทะเล
อันนี้คือเครื่องบิน
อันนี้คือห่วงยาง ห่วงยางไอ้นี่
พ่อหนูขอลองดูหน่อยนะว่ามันลึกไหม
นี่มันเป็นห่วงยางนางเงือก ไม่ลึกไม่ลึกบายยืนได้
ยืนได้จริงเหรอ
ใช่ไม่เชื่อลองสิบิงลองสิยืนได้ไหม
จะจมแล้วอ่ะถ้าหนูลงไปอ๋อยืนได้
ยืนได้ไหม
มาเร็วเด็ก
บิงบิงก็ยืนได้บิงอย่าเพิ่งขึ้น
ๆใครอยากขึ้นอะไรบ้างคะ
อ๋อทุกคนบิงยังตัวเล็กอยู่
โอ้ยมันจะลึก
งั้นบิงต้องขึ้นรถคันนี้แล้ว
เด็กๆอยากขึ้น หนูขึ้น
บิงขึ้นรถ
ไปก่อน
บิงขึ้นรถตู้
ใครใครอยากอยากใครอยากขึ้นอะไรคะ
บิงขึ้นรถตู้ก่อน
ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ไปโรงเรียนเลยไป
แต่พี่พาไปแล้วเรา อะไรคือมันไป
อ้าวบิงบิงแล้วปลาดาวไปไว้ไหนแล้ววะ บายบายบายน้องไบร์ทว่ายน้ำเป็นแล้วว่าน้องไบร์ทจับปลาดาวขึ้นมาให้หน่อยสิ
อะไรนะ
ปลาดาวมันจมอยู่ตรงเนี้ย
อะไรเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าขอใช้
ให้ให้บิงทำดูก่อนบิงลองดูก่อน บิงคว่ำตัวเองแล้วดำลงไปหยิบมา
ได้เหรอ
ได้แล้วหนูก็ว่ายน้ำมาหาพ่อให้บิงก่อนสิบิงเขาเริ่มฝึกว่ายน้ำแล้ว
โอเค
โอเค พอหนูลงปุ๊บหนูดำไปหยิบเลย
ถ้าหนูหนูไม่ได้
ได้หนูทำได้หนูคว่ำเลย โอเคดำไปหยิบเลย งั้นมาหาพ่อมาหาพ่อ โอเค โอเคเก่งมากแล้ว
ไม่ได้หนูจะขึ้นยากมัน
อ๋องั้นหนูฝึกว่ายน้ำก่อนทีนึงหนูฝึกว่ายน้ำ
ไปไปทางนู้นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปอยู่ข้างข้างนี้บิงไบร์ทเหรอไบร์ทดำมาหยิบได้ไหม เดี๋ยว
ยังอ่ะ
บิงอยู่ตรงนี้ก่อน ไบร์ทลงมาหยิบปลาดำมาให้ได้หนึ่งสองสามไป ไบร์ทหยิบได้ไหม
ได้
ไหนขอดูหน่อยหูทุกคนน้องไบร์ทหยิบปลาดาวได้ตัวนี้นะครับเป็นปลาดาวของปลอมนะครับซึ่ง ถ้าเป็นของจริงอ่ะเขาห้ามจับมันนะเขาให้ปล่อยไว้ในทะเลแต่ถ้าเป็นของปลอมเราจับได้นี่ครับของปลอมของจริงห้ามจับนะครับ มาบิงมาหาพ่อ บิงบิงบิงจะฝึกว่ายน้ำมา บิงตอนนี้ไกลเลยนะไกลมากเลยนะเนี่ยตรงมือพ่อนี่คือไกลมากหนึ่งสองสาม
ใครอะ เดี๋ยวเตรียมรถโรงเรียนไว้ก่อน
โอ้ บิง บิงหนูมาได้หนูมาไกลมาก น้องบิงรอดแล้ว น้องบิงหนูไม่ต้องใช้ชูชีพเลยอ่ะ หนูมาไกลมากงั้นหนูมาหาพ่ออีกทีหนึ่ง
มาลูก
งั้นหนูขึ้นอันนี้ก่อนหนูขึ้นอันนี้ก่อนหนูจะขึ้นคันไหน
ให้เครื่องนี้พ่อนี้เล็ก
อ๋อป่ะ อ๋อขึ้นขึ้นหางนางเงือกมั่ง
เครื่องบินดีกว่า
โอเคไป เออขึ้นอันนี้บิงก็ไปได้
อยากนั่งแบบนี้อ่ะ
ไหนนั่งแบบไหน นั่งตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อนั่งได้
นั่งได้จริงเหรอ
นั่งได้มันรับน้ำหนักหนูได้ นั่งแบบเอออันนี้เขาเรียกว่านั่งแบบล่องแพ
ด้วยอ๋อนั่งได้ ถ้าหนูตกอ่ะ
ตกหนูก็ว่ายน้ำได้ถ้าหนูว่ายไม่ได้หนูก็ยืนได้อีก
ใครอยากขึ้นใครอยากขึ้น
บิงอยากลองนั่งแบบพี่ไบร์ทเหรอได้ได้เอาขาขึ้นมาเออ เออบิงก็ทำได้ทุกคนน้องบิงนั่งแบบโอ้ยปิดขาไว้เออ
พี่ไบร์ทดูหนูสิพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทดูหนูสิ
เด็กๆเด็กๆคิดว่าพ่อจะนั่งได้ไหมนั่งแบบเด็กๆอ่ะ เดี๋ยวพ่อจะลองนั่งดูนะพ่อจะลองนั่งนั่งนั่งลงไปในอันนี้ทุกคนครับ รถคันนี้ที่เป็นของเล่นเด็กเนี่ยจะนับรับจะรับน้ำหนักผู้ใหญ่ได้ไหมมาดูกัน เด็กๆพ่อขึ้นแล้วพ่อจะขึ้นแล้วนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย รับได้ทุกคนมันรับน้ำหนักพ่อแบงค์ได้ ไป พ่อจะไปทำร้ายสองคนนั้นให้คว่ำไปเลย โอเคโอเคครับทุกคนตอนนี้พ่อแบงค์ขึ้นได้แล้วแล้วเดี๋ยวพ่อแบงค์จะเอาเรือลำนี้ไปจัดการน้องบิงน้องไบร์ทขั้นเด็ดขาด มาโดนแน่ พ่อแบงค์มาแล้วพ่อแบงค์จะจัดการขั้นเด็ดขาด พ่อแบงค์จะคว่ำเรือลำนั้น โดนแน่โดนคว่ำแน่ โอ้เรือลำนี้แรงมาก โดนโดนโดนมาแล้ว
บิงบิงเสร็จอันกันได้ไหมของไว้อ่ะมันเล็ก มันนั่งยากอะมันนั่งยากอะเบียง
คว่ำไปแล้วมีเกาะมีเกาะเก่งมาก มิงเกาะเก่งมาก
ขอนี้บ้างได้ไหม
ได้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 สลับกันได้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแล้วพ่อจัดการลำนี้มั่ง พ่อจะจัดการขั้นเด็ดขาดโอ้โหลำนี้มันแรง ลำนู้นดีกว่าลำนู้นลำเล็กเอาแล้วลำนู้นกำลังขึ้นแล้ว โอ้ยบิงไม่บิงไม่ขึ้น จัดการลำนี้ก่อนโอ้ลำนี้แรงมาก โอ้ลำนู้นจะขึ้นแล้วไปจัดการลำนู้นไปแล้วโอ้ ลำนู้นแรงมากจัดการลำนี้ดีกว่า ติดแล้วติดแงกลำนี้ติดแล้วเดี๋ยวจับ ลำนี้คว่ำไปแล้วลำนู้นมั่งมาจัดการลำนู้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลำนู้นจะหนีเฮ้ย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 ลำนู้นจะหนีแล้ว โดนแน่ หูลำนี้แรงอีกแล้วแรง
อันนี้คือ safe zone
อ๋อตรงนี้เป็นจุด safe zone
หนูอยากขึ้นน้ำบ้างอ่ะ
พ่อทำอะไรไม่ได้ และระหว่างที่เราเล่นน้ำนะครับเราเจอปลาฉลามอีกแล้ว ว่ายมาหน้าบ้านเราสองตัวเลยครับดูสิว่ายมาน้ำตื้นมากเกือบจะขึ้นบนทรายแล้วอะ อีกนิดเดียวก็ขึ้นมาบนฝั่งแล้วอะ เขาว่ายมาแบบตื้นมากครับทุกคนไม่รู้ว่ามาหาอะไรกินหรือเปล่าสองตัว ว่ายไปว่ายมาแต่ถ้าเราเดินไปใกล้นะเขาก็จะว่ายหนี ถ้าเราไปใกล้อีกเขาก็ว่ายออกไปเลยออกทะเลไกลเลยอันนี้พ่อแบงก์ก็เลยแบบแอบยืนอยู่บนฝั่ง ดูสิแอบถ่ายอยู่นะครับ ไปแล้ว bye bye โอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง บริ้งค์ไบรท์ด้วยนะบ๊ายบาย